ละครชีวิตรักนั่นผัวพี่ตอนที่9ดินแดนนั้นเอาแต่เศร้าซึมที่แก้วไม่ยอมกลับบ้าน เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหาแก้วที่ไหน ส่วนขวัญฟูมฟายแต่เขาไม่ยอมฟัง พี่แดน พี่อย่าทิ้งขวัญนะ พ่อก็ไม่เอาขวัญ แม่ก็ไม่เอาขวัญ ส่วนพี่แก้วก็คงจะตัดความเป็นพี่เป็นน้องกับขวัญแล้วอะถ้าพี่แดนทิ้งขวัญไปอีกคนแล้วก็แย่แน่ พี่ให้ขวัญน่ะอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ได้หรอกนะ เกิดชาวบ้านชาวช่องเข้ามาเห็น เขาก็จะเข้าใจผิดเอาได้ว่าพี่มาอยู่กับน้องเมีย ไม่ให้ขวัญอยู่บ้านหลังนี้ พี่จะให้ขวัญไปอยู่ที่ไหน นี่พี่แดนจะทิ้งขวัญเหรอ ขวัญเป็นน้องเมียพี่ พี่บอกแล้วไงว่ามาอยู่บ้านเดียวกันแบบนี้โดยไม่มีแก้วมันไม่ได้ เห็นไหมแค่นี้ก็มีคนเข้าใจผิดไปใหญ่โตแล้ว แล้วพี่จะให้ขวัญไปอยู่ที่ไหนล่ะ กลับบ้านก็ไม่ได้ยายน้ำเพนน่ะมันไม่ยอมให้ขวัญเข้าบ้าน พ่อก็ไม่เข้าข้างขวัญ จะให้ขวัญกลับเมืองนอกตอนนี้น่ะเหรอ เอาอย่างนี้ละกัน ขวัญก็ไปอยู่กับแม่พี่ แม่พี่แกอยู่คนเดียว แกก็คงเหงาดีเหมือนกัน มีขวัญไปอยู่เป็นเพื่อน พี่แดน แต่ขวัญไม่รู้จักแม่ของพี่นะ จะให้ขวัญเนี่ยอยู่ๆไปอาศัยบ้านพี่อยู่ได้ยังไงอะ แม่พี่ใจดีไม่ต้องห่วงหรอกนะ พี่ก็ทำให้ขวัญได้แค่นี้แหละ จะไปหรือไม่ไปอ่ะ ทำไมพี่แดนถึงได้ใจร้ายกับขวัญแบบนี้ เสียแรงที่ขวัญน่ะทั้งรักทั้งหลงพี่ แต่พี่ก็มาทำร้ายขวัญแบบนี้ หญิงสาวเสียใจ ตอนนี้มันกรรมอะไรของเธอ พ่อก็ไม่รัก แม่ก็โกรธ พี่สาวก็ตัดเธอออกจากการเป็นพี่น้องแล้ว แล้วเธอจะไปอยู่ที่ไหนได้ ดินแดนไปที่บ้านของแก้ว และสาบานกับพ่อของเธอว่าเขาไม่เคยมีอะไรกับขวัญมาก่อน เห็นกับตาขนาดนั้นน่ะเหรอบอกว่าไม่มีอะไรกัน ผมไม่เคยมีอะไรกับขวัญจริงๆนะครับพ่อ ผมไม่เลวขนาดที่จะเอาน้องเมียตัวเองหรอก แล้วที่นเพนเห็นวันนั้นผมเมามาก ขวัญก็เลยพาผมไปนอนที่ห้อง แล้วขวัญก็นอนที่ห้องนั้นเฉยๆเราไม่ได้มีอะไรกัน โถ่เอ้ยอยู่ในห้องด้วยกัน เป็นไปได้เหรอวะที่จะไม่ทำอะไรกัน ผมเมามาก ผมหลับตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับพ่อ บอกไปใครมันจะไปเชื่อวะ ได้โปรดบอกผมได้ไหมครับพ่อว่าแก้วไปอยู่ที่ไหน ผมอยากอธิบายให้แก้วเข้าใจ อยากขอโทษแก้ว ฉันไม่รู้เว้ย ถึงรู้ก็ไม่บอกหรอก ดินแดนถอนหายใจ วันนี้เขามาที่บ้านแก้วเพราะอาสาขวัญมาเก็บเสื้อผ้าให้เพราะขวัญนั้นไม่กล้ากลับเข้าบ้าน ละอายใจที่จะอยู่ต่อหน้าพ่อแล้วก็ไม่อยากถูกเพนด่าว่ากระทบกระเทียบ แล้วเขาก็เจอสมุดเล่มหนึ่งลายมือเหมือนลายมือของแก้วแต่ลงชื่อว่าเป็นของขวัญ เขาจึงรีบเอาหนังสือนั้นมาถามพ่อของเธอทันที พ่อครับ สมุดในห้องของขวัญนั่นเป็นของใคร ห้องของยายขวัญก็ต้องเป็นสมุดของยายขวัญสิ ทำไมลายมือเหมือนลายมือของแก้วแต่ลงชื่อเจ้าของหนังสือว่าขวัญ สองคนนี่มันลายมือคล้ายกัน เมื่อก่อนนี่ยายขวัญก็ไม่ได้ลายมือสวยหรอกแต่เห็นว่าพี่ลายมือสวยคัดไทยได้ที่หนึ่งของโรงเรียน ยายขวัญก็เลยเลียนแบบลายมือพี่ไปไปมามาสองคนนี้ก็เลยลายมือเหมือนกัน ดินแดนใจสั่น หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการของขวัญ ทั้งเรื่องไดอารี่รวมทั้งเรื่องของคณบดีสรันด้วย ถามทำไมเหรอ ผมว่าผมพอรู้แล้วครับพ่อว่าอะไรเป็นอะไรผมจะไปหาแก้วตอนนี้ ชายหนุ่มรีบร้อนออกไป ไปหาหมีถึงที่ทำงานอ้อนวอนขอให้เธอบอกว่าแก้วไปอยู่ซะที่ไหน ขอร้องนะหมี บอกพี่เถอะแก้วอยู่ที่ไหนพี่ร้อนใจมากอยากเจอแก้วจะแย่แล้ว พี่มีเมียใหม่ไปแล้วนี่จะอยากไปหาแก้วมันอีกทำไมตอนนี้แก้วมันกำลังทำใจได้แล้วอย่าให้แก้วต้องมาเจ็บกับเรื่องนี้ซ้ำๆเลยนะพี่แดน พี่ไม่เคยมีเมียใหม่ไม่เคยมีอะไรกับขวัญแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกับใครทั้งนั้น แต่ฉันเห็น รู้ไหมว่ายายแก้วมันเป็นห่วงพี่มากให้ฉันไปดูว่าพี่อยู่พี่กินยังไงแต่ปรากฏว่าก็มีน้องเมียมาทำกับข้าวให้กินออดอ้อนออเซาะคุยกันกระหนุ่งกระหนิงโถย ฉันเห็นรู้ไว้ด้วย เห็นอะไรเห็นแค่นั้นน่ะเหรอ เชอะแค่นั้นก็เกินพอแล้วอยู่ในบ้านด้วยกันค้างด้วยกันฉันถามเพื่อนข้างบ้านมาแล้วนะว่ายายขวัญค้างบ้านพี่ตั้งหลายครั้ง เมียไม่อยู่แต่ยังให้น้องเมียอยู่ด้วยมันหมายความว่ายังไง พี่กับขวัญแค่อยู่ในบ้านด้วยกัน เราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะหมีและตอนนี้พี่ก็รู้แล้วด้วยว่าทุกอย่างมันเป็นแผนการของขวัญ แผนอะไร ก็แผนของขวัญนะสิทั้งเรื่องคณบดีสรันแล้วก็ไดอารี่ที่เขียนหลอกพี่ว่าแก้วน่ะ รักคณบดีสรัน ทำให้พี่เข้าใจผิดไปใหญ่โต ฮะนี่ยายเด็กนี่มันร้ายมันแสบขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ได้โปรดนะหมีพี่ต้องไปอธิบายกับแก้วก่อนที่มันจะสายเกินไป ก็ได้ ฉันลองให้โอกาสพี่ก็ได้ หมีตัดสินใจบอกที่อยู่ใหม่ของแก้วกับดินแดน ชายหนุ่มจึงรีบมาที่บ้านนั้น พอเขาเห็นแก้วก็ดีใจมาก แก้ว พี่มาหา มาทำไมคะ โธ่ พี่ขอโทษนะแก้ว สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง พี่ขอโทษจริงๆ พี่ไม่ได้ตั้งใจนะ พี่แดนกลับไปหาขวัญเถอะค่ะ แก้วไม่มีอะไรจะคุยกับพี่แล้ว โธ่ แก้ว พี่จะไปหาขวัญทำไมอ่ะ ในเมื่อเมียของพี่อยู่ตรงนี้ พี่สาบานเลยนะ ว่าพี่ไม่เคยมีอะไรกับขวัญมาก่อน แก้วอย่าทำแบบนี้สิ หญิงสาวมองเขาอย่างสับสน อยากจะเชื่อ แต่หลักฐานทุกอย่างมันก็บ่งชี้ไปแล้วว่า เขาอยู่บ้านเดียวกันกับขวัญมาตั้งหลายคืน เขาจะอดใจได้แน่หรอ ในเมื่อขวัญเองก็ยั่วยวนเขาสักขนาดนั้น แก้ว เรื่องทั้งหมดมันเป็นแผนการของขวัญนะ พี่เจอไดอารี่ที่ขวัญเขาเขียนด้วยลายมือเขา แต่มันเหมือนลายมือของแก้วจนพี่แยกไม่ออก เขาเขียนว่าแก้วน่ะแอบรักคณบดีสรันมาตั้งนานแล้ว แต่แก้วก็ทิ้งพี่ไปไม่ได้ แก้วก็เลยอยากจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคน พอพี่อ่าน สมองพี่ก็เบลอไปหมด ถึงได้ทำอะไรแบบนั้น ไดอารี่เหรอ ใช่ นอกจากไดอารี่นี้แล้วก็ยังมีภาพสวีทหวาน ไปตกปลาด้วยกัน ไปทำนี่ทำนั่นด้วยกัน ระหว่างแก้วกับคณบดีสรันใจพี่คิดยังไงล่ะ แล้วพี่เอารูปมาได้ยังไง พี่ก็ไม่รู้ มันมีคนส่งมา พี่ก็เปิดดู แต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของขวัญ แก้วรับฟังด้วยความรู้สึกเจ็บปวด ไม่คิดเลยว่าน้องสาวที่เธอรักจะทำแบบนี้กับเธอได้ ก็จบไปแล้วนะคะ นั่นผัวพี่ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ